วันนี้ผมก็จะมาใช้ถุงมือต่างๆ ในเกม Slap Battles ซึ่งก็จะมีไปตั้งแต่อันธรรมดาจนถึงอันที่เก่งที่สุดของผมนะครับ โดยเราไปเริ่มกันที่ถุงมือธรรมดานะครับ และ skill ของถุงมือธรรมดาก็คือการตบพุ่งเข้าไปข้างหน้าครับผม ซึ่ง combo ของมันก็คือการตดและตบแบบนี้ครับผม แล้วคนนี้เห็นอยู่ใกล้ขอบแล้ว อุ้ย ผมโดนตบมา แล้วผมตบเข้าไปอีกทีนึงเรียบร้อย ผมใกล้ชนะแล้วครับ
お前はもう死んでいる。
ไม่ กูโดนเกรียน และอีกอย่างหนึ่งคือ ผมจะมี tier list ของแต่ละเหตุการณ์ให้กับถุงมือแต่ละอันที่ผมไปเจอมาครับผม แล้วก็อย่าลืมดูไปถึงช่วงท้ายช่วงที่ผมใช้ถุงมือหิมะกับช่วงที่ผมเล่นในทัวร์นาเมนต์แล้วเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันครับผม แล้วเราก็ไปกันที่อันต่อไปเลยครับ ถุงมือ diamond ซึ่ง skill ของถุงมือนี้ก็คือการกลายเป็นหินแบบนี้นะครับผม ซึ่งเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะนั่นแล้วผมโดนซ้อนอีก ซึ่งถ้าผมหลุดจากการแข่งผมก็จะกลายเป็นเป้านิ่งให้โดนตบฟรีแบบนี้เลยครับนั่นแล้วผมก็โดนตบอีกทีนึงแล้วก็ร่วงตกไปตายเลยอะไรครับเนี่ย ถุงมือ diamond อย่าหาใช้ แล้วเราก็ไปต่อกันที่อันที่3ซึ่งความสามารถของมันก็คือการนอนหลับ ซึ่งไม่ได้ช่วยอะไรเลย อ้าวเราเจอคน AFK แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ ได้เวลา1 kill ฟรีๆแล้วครับผมเอาเฮ้ยเฮ้ยถุงมือนอนหลับอย่าหาเลยนะครับผม ถุงมือต่อไป extended ซึ่งถุงมือนี้ไม่มี skill พิเศษอะไรนะครับ แต่มีแค่ความใหญ่ยาวของถุงมือครับผม ซึ่งมันก็สามารถทำให้ผมสามารถไล่ต้อนคนนี้ไปได้จนถึงใกล้สุดขอบเลยนะครับ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาใช้ skill เลยเนี่ย เอาเฮ้ยกูโดน เกรียน
Died in slap battles, garbage.
ถุงมือใหญ่ยาวกูโดนเกรียน แล้วก็ไปต่อกันที่ถุงมือ dual ซึ่งถุงมือนี้ก็ตามชื่อเลยครับผมคือมันเป็นถุงมือแบบมือคู่นะ ซึ่งผมก็สามารถตบได้แบบคู่เลยแบบนี้เลยครับผมนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใกล้ตายแล้วครับผมใกล้ตายแล้วซัดซัดไปแล้วซัดเอาเอาแล้วผมร่วงเอง อย่าสะเพร่าต่อไปถุงมือ brick ซึ่งถุงมือนี้สามารถทำให้ผมวางเลโก้ได้เรื่อยๆครับผมแบบไม่มีที่สิ้นสุดยอดไปเลย ซึ่งผมก็วางไปเรื่อยๆนะครับผมแต่มันก็ไม่โดนเลยสักคนเลยครับผมคือไม่มีใครเหยียบเลโก้เลยว่างั้น จนมันขึ้นทัวร์นาเมนต์มาให้ผมเล่นผมเลยไปเล่นดีกว่า ซึ่งเทคนิคของผมก็คือการไม่สู้กับใครนะครับผมรอเขาสู้กันไปเองนะแล้วผมก็ค่อยพุ่งออกมาหลบแบบนี้แต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคนนั้นเขาบินได้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้ว แล้วพระเจ้าเขาก็บินไปตบ besakon ร่วงไปหนึ่งคนแล้วครับผม แต่ก็ไม่วายเขาก็มาตบผมต่อจนผมร่วงไปอีกคนนึงครับผม โอ้โหโหดแท้มือเลโก้เจอพระเจ้า แล้วก็มาถึงถุงมือสุดท้ายถุงมือหิมะ ซึ่งถุงมือนี้ไม่มี skill กดใช้นะครับผมมีแต่ skill ที่ตบแล้วจะกลายเป็นน้ำแข็ง เชี่ยอันนี้โปรอีกปะเนี่ย แล้วอันนี้กำลังชุลมุนกันอย่างนี้ผมก็ตบไปเลยครับผม โอ้โหแรงเอาเรื่องเลยนะครับเนี่ยไกลตกแล้วแบบนี้ผมก็ซ้ำเลยครับผม เอาแล้วเขามาสวน โอ้โหไม่เป็นไรครับ แค่ครั้งเดียวชิวๆไป โอ้โหแล้วเฮ้ยมันโดนได้ไงวะนั่นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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  โอ้ผมหนีแล้วผมหนีแล้ว โอ้โหแต่ยังโดนว่ะ แล้ว เรียบร้อยครับ ถุงมือหิมะน่าใช้ครับ และ tier list ในคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม